คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบริเวณช่วง 2 ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับสำหรับวันนี้ครับโปรแกรมฟุตบอลวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ครับต้องบอกว่าอัดแน่นมากครับไม่ว่าจะเป็น 5 ลีกดังยุโรปครับที่ลงทำการแข่งขันครับช่วงเย็นครับก็จะมีบอลเจลีกฟุตบอลไทยลีกฟุตบอลเอเชียให้เราติดตามส่วนฟุตบอลช่วงเช้าครับก็เป็นศึกอเมริกันลีกหรือฟุตบอลบราซิลเซเรียเอบราซิลเซเรียบีให้เราได้เลือกเชียร์กันแบบจุใจกันแน่นอนครับส่วนผลงานเมื่อวานนี้ครับก็สามารถดูคลิปย้อนหลังของแจ็คบอลเดงได้เลยครับ2 สัปดาห์ของเราที่ผ่านมาครับต้องบอกว่ามีเข้ามากกว่ามีหลุดครับใครที่อยากได้แนวทางดีๆเพิ่มเติมมากกว่านี้ครับนี่ครับกดไปได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลเดย์ครับจะมีลิงก์ทางเข้าครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับนี่ครับ add ไลน์ @FT19 ครับก่อนที่เราจะฟัง2ตัวชัวร์หน้าช่องครับอยากให้ทุกคนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยครับเพื่อไม่พลาดการติดตามบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับเราเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ระหว่างเบิร์นลี่ย์ครับพบกับเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลครับผลงานทั้ง2ทีมนะครับต้องบอกว่าแตกต่างกันมากครับเบิร์นลี่ย์นะครับตอนนี้ครับอยู่โซนท้ายตารางในพื้นที่สีแดงแล้วอันดับ 16 ครับส่วนอาร์เซนอลครับเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและเป็นทีมที่ทำประตูได้ทุกนัดด้วยครับและเป็นทีมที่ไม่เสียประตูมา 6 นัดติดต่อกันแล้วเรียกได้ว่าเกมรับของอาร์เซนอลเนี่ยแน่นหนาเหลือเกินและตัวเล่นของอาร์เซนอลครับชุดนี้ต้องยอมรับว่ามาตรฐานสูงเหลือเกินครับเพราะตัวเล่นครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองครับสามารถ rotation ครับผลัดเปลี่ยนกันได้เกมรุกนะครับเวลาตื้อๆตึงๆก็มีลูกที่เด็ดอย่างลูกเตะมุมครับผมมองว่าอาร์เซนอลครับปีนี้หมายมั่นปั้นมือจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้ครับเพราะตอนนี้คะแนนนะครับอันดับ2เนี่ยทิ้งห่างมาเยอะเหลือเกินวันนี้ถ้าอาร์เซนอลเก็บ3คะแนนได้ครับจะการันตีเป็นจ่าฝูงต่อไปครับและเงื่อนไขวันนี้อาร์เซนอลครับต้องชนะ2ประตูเท่านั้นถึงจะได้ชูกำปั้นครับผมมองว่าวันนี้ครับอาร์เซนอลยังไงก็เก็บ3คะแนนจากเบิร์นลี่ได้ถ้าประตูแรกมาไวเตรียมรับ1เตรียมรับ2เตรียมรับ3ไปกับอาร์เซนอลกันได้เลยครับส่วนคู่ที่2นะครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเช่นเคยครับเป็นคู่ระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับ18ครับที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอดีตยักษ์ใหญ่ในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ครับอยู่อันดับ4ครับผลงานแมนยูนะครับต้องบอกว่าปีนี้นะครับถือว่าโดดเด่นเหลือเกินครับหลังๆจากพักหลังครับสามารถเก็บ3คะแนนได้เป็นกอบเป็นกำเนื่องจากผลงานของแมนยูครับไม่มีเกมกลางสัปดาห์ให้เตะทำให้สภาพความพร้อมความฟิตของแมนยูเนี่ยดูดีขึ้นมาเยอะเลยครับเพราะว่าไม่ต้องไปเล่นในการยุโรปฟุตบอลคาราบาวครับก็ตกรอบไปแล้วครับทำให้แมนยูครับมีโอกาสโฟกัสติด1ใน4เพื่อลุยอันดับไปลุยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและยิ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านครับฟอร์มนะครับต้องบอกว่า drop มากๆครับต่างจาก 1-2 ฤดูกาลที่แล้วที่ผลงานนะครับดีมากๆแต่ฤดูกาลนี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะฟอร์มเนี่ยห่วยแตกเหลือเกินเจอกับใครก็มีแต่แพ้กับแพ้ครับมีโอกาสที่จะหล่นตกชั้นไปอีก1ฤดูกาลครับแล้ววันนี้ครับผมเชื่อว่าเงื่อนไขของแมนยูครับขอเพียงแค่ชนะ1ประตูก็ได้ชูกำปั้นแล้วครับแต่ถ้าเสมอก็แค่หูหายเท่านั้น เชื่อเลยว่าแมนยูนี้จะไม่แพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นอย่างน้อย และมีโอกาสลุ้นชนะแบบสูงๆด้วยครับ คู่ 2 คู่นะครับ วันนี้ที่เราเลือกเชียร์ครับ เราจะไปกันที่อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสร้างความประทับใจให้กับ FC แจ็คบอลเลกันแน่นอน และใครที่อยากได้แนวทางดีๆเพิ่มมากกว่า 2 ทีมหน้าช่องครับ ก็สามารถปัดขวาได้ครับ ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์จะมีคำอธิบายทางเข้าครับ หรืออีกช่องทางครับ แอดไลน์ @FT19 รับรองสุดประทับใจไปกับแจ็คบอลเลกันแน่นอนให้ทุกบจบที่แจ็คบ้าบอลบอลทูเดย์ไลฟ์
Yeah.